ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการบ้านแสนรักนะกับเรื่องราวที่เกี่ยวเรื่องการออกแบบนะเรื่องการตกแต่งสุดร้าวร่วซึมนะครับแล้วก็แน่นอนครับสำหรับวันนี้นั้นเนี่ยเรามีแขกรับเชิญอยู่สองท่านนะฮะเป็นสถาปนิกแล้วก็เป็นมัณฑนากรสำหรับท่านแรกทางด้านมัณฑนากรนั้นก็คืออาจารย์ไพศาลตั้งหนิตเป็น เอ็ม ดี บริษัทดีไซน์เคสจำกัดนะฮะแล้วท่านยังเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ มหาวิทยาลัยศรีปทุมด้วยนะครับส่วนสถาปนิกนั้นก็คืออาจารย์สิงห์ชัยทุ่งทองครับท่านอาจารย์ท่านอาจารย์เป็นประจารย์เป็นอาจารย์ประจำคณะสถาปัตย์นะฮะมหาวิทยาลัย รังสิตนะครับ ผมขออนุญาตคุณผู้ชมไปสวัสดีท่านก่อนแล้วกันสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชม VTR นะฮะซึ่งเป็นช่วงของ Talk นะครับเป็นห้อง Premier Hip นะฮะที่โรงแรม Galleria สิบสุขุมวิทนี่เองแหละครับเดี๋ยวไม่ให้เสียเวลาผมว่าไปชม VTR กันเลยครับเชิญครับ ชมครับได้ชม VTR ไปเมื่อสักครู่นี้เป็น VTR ช่วง Talk นะครับ เป็นห้อง Premier Hip นะฮะ ขนาดก็ สามสิบ ตารางเมตรเลยนะฮะของโรงแรม Galleria สิบ ที่สุขุมวิทเองแหละครับนะฮะเดี๋ยวเรา มาฟังกันว่าในมุมมองของมัณฑนากรกับสถาปนิกนั้นเนี่ยท่านมีความคิดมีมุมมองต่างกันอย่างไร แล้วก็เห็นด้วยกันอย่างไร ผมไปที่อาจารย์สิงห์ชัยก่อนแล้วกันสถาปนิกเชิญเลยครับอาจารย์
อาจารย์ครับจริงๆผมดู งานชิ้นนี้ผมชอบมากนะครับคือมันเป็นเหมาะสำหรับสังคมเมืองที่มีพื้นที่แคบ
ครับ ครับ ฮะ
นั้นผมคิดว่าวันนี้เนี่ยพื้นที่ค่อนข้างจะแพง
ครับ
ท่านผู้ชมที่ดูรายการอันนี้เหมาะมากสำหรับพื้นที่ที่แคบๆราคาแพง
ครับ ฮะ
เพราะว่าสามสิบตารางเมตรเนี่ยการวางฟังก์ชันลงไปเนี่ยลงตัวหมด
อืม ครับ
งานดีไซน์แบบนี้เราต้องกำหนดไปเลย
ครับ
ว่าเราจะทำอะไร
ฮะฮะ
แล้วแบ่งพื้นที่ให้ลงตัวเลย
ครับ
แล้วมันก็จะดูดูดีนะครับ
ครับ
แต่มีมีบางอันที่มันจะต้องเสริมเข้ามาเพื่อให้ครบองค์ประกอบอย่างโต๊ะโต๊ะ
ครับ ครับ
เขียนหนังสือเห็นไหมครับเขาก็พยายามทำให้มันไม่จุดเด่นถูกไหมครับแล้วก็
ฮะฮะฮะ ครับครับ
freeform เพื่อแก้ความแข็ง
ครับ ฮะ
และอีกอันหนึ่งที่ชัดที่สุดก็คือเรื่องของแสง
ครับ
ช่วยได้เยอะมากสำหรับพื้นที่แคบๆซึ่งงานชิ้นนี้เนี่ยผมชื่นชมในการจัดฟังก์ชัน
อ่าใช่ อืมครับครับ
นะครับทุกซอกทุกมุมทุกหลืบล้วนแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้น
ครับ
แล้วลงตัว
ฮะ
นะครับซึ่งผมว่าในภาพสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันโดยเฉพาะกรุงเทพวันนี้นะครับ
ครับ ฮะฮะ
มันเป็น modernist ละตอนนี้นะครับเพราะนั้นสไตล์แบบนี้ถือว่าเป็นสไตล์ที่น่าจะเหมาะสมสำหรับคนรุ่นใหม่
ใช่ใช่ใช่ อืม
ครับ
ครับครับ อาจารย์
เทคโนโลยีมีส่วนสำคัญอาจารย์
ไพศาล ฮะฮะ
สำหรับโรงแรมขนาดเล็ก compact อย่างเงี้ย
ครับ
วิธีการใช้ของผู้คนเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างเช่นว่า
ครับ
มีอยู่ช่วงการจัดสนามสอบให้กับเด็กมัธยมเนี่ยไปอยู่ที่
ครับ
Impact เมืองทอง
อืม
ผู้ปกครองทำไงรู้ไหมฮะอาจารย์จะต้องสอบเจ็ดโมงเช้านั่งรถไปไม่ทันแน่สนามสอบหมื่นคน
ครับ อืม ฮะฮะฮะ
เปิดโรงแรมตรงนั้นนอนครับ
อ๋อ
คืนหนึ่งให้ลูกเช้าวิ่งเข้าไปสอบอะไรอย่างเงี้ยมันมีวัตถุประสงค์ซึ่งแบบประหลาดประหลาดออกมาเยอะแยะไปหมด
อืม ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้ก็เป็นไปได้ที่เราจะไปค้างคืนหนึ่งถ้ามีธุระด่วนต้องรับแขกแถวนั้น
อืม ครับ
ก็ไปเปิดโรงแรมนี้นอนเลยสะดวกไม่ต้องตื่นแต่เช้าอือกมาสบายๆอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ ม ใช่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 
อะไรที่เล็กๆแบบนี้เทคโนโลยีมีส่วนสำคัญเราจะเห็นว่า
อืม
ทีวีที่อยู่ปลายเตียงเมื่อสมัยก่อน typical ในการ planning โรงแรมเนี่ย
ครับ
มันต้องมีตู้มีที่วางกระเป๋านู่นนี่นั่น
อ่าฮะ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 
ไม่เหลือแล้ว
อ่า
ใช
เพราะว่าระยะถอยร่นของทีวีถึงที่นอนในระยะดูเนี่ยเหลือสองเมตรเอง
่ใช่ ใช่ครับ
อ่า
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นตู้พวกนี้ตัดทิ้งไปได้คนออกแบบเขาก็จะปรับวิธีออกแบบใหม่
อืม
นะฮะคือต้องเรียนให้ผู้ชมจะได้ทราบว่าเราเราก็มีกระบวนการออกแบบที่ถูกปรับออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ห้องอาบน้ำทุกวันนี้ออกแบบมาผมสังเกตหลายโรงแรม มีอ่างอาบน้ำอยู่ข้างใน
ครับ
ห้องอาบน้ำกั้นประตูอยู่ข้างนอก
อืม
สมัยก่อนเราจะกั้นที่ห้องที่อ่างอาบน้ำทีหนึ่งเป็นประตูกั้นเพื่อกันเปียก
ฮะ ใช่ใช่ใช่
แล้วห้องอาบน้ำก็แยกอีกต่างหากเดี๋ยวนี้เขาขังรวมกันไว้ฮะอ่างอาบน้ำอยู่ข้างในพื้นที่เปียกแล้วก็มีประตูกระจกกั้น
อืม อืมอืมอืม อ่าฮะ ใช่ใช่
เป็นอย่างนี้เกือบหมดเลยตอนนี้
อาจารย์สิงห์ชัยมีอะไรเพิ่มเติมไหมอาจารย์
ครับก็จริงๆผมชอบเลยนะฮะ
ฮะ
ก็ก็ก็วันนี้พอดีอาจารย์เอาเรื่องมาแล้วซึ่งก่อนหน้านี้
ฮะ
VTR นี่เราเป็นเรื่องของ Luxury เรื่องของ Grand
ฮะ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 
อันนี้ชัดเจนเลยนะฮะมันชัดเจนแล้วก็ผมผมคิดว่าผมชอบนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่ชอบที่กว้าง
ครับ ฮะ ครับ
มันมีความรู้สึกอย่างเงี้ยมันผมมีความเป็นส่วนตัวอาจารย์คนรุ่นใหม่นะผมอาจจะอายุมากนะอาจารย์แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบผมอบอุ่นแล้วผมเป็นส่วนตัว
อ่าฮะใช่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  อืม
และไอ้ที่ที่อาจารย์พูดถึงเรื่องห้องน้ำเนี่ยผมชอบฮะจริงๆห้องน้ำเนี่ยพื้นที่มันเนี่ยมันก็มีพื้นที่แค่อาบน้ำแค่นั่งส้วม
ครับ ใช่
อ่างเท่านั้นเอง
อือฮึ
บางที่ที่ผมชอบหนักก็คือว่าบางทีเนี่ยไอ้ตัวเคาน์เตอร์เนี่ยเขามีแค่ที่วางอยู่แค่ยี่สิบเซน
อ่าฮะฮะ
แล้วก็อ่างก็ว้าวขึ้นมา
อืม
ครับ
มันประหยัดพื้นที่ไปต้องมากมาย
ใช่ใช่
นะครับและที่อาจารย์บอกเรื่องเทคโนโลยีทีวีเดี๋ยวนี้เห็นไหมครับสิบเซนห้าเซนเนี่ยมันติดผนังเลย
ฮะฮะ ใช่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 
ไม่ต้องเมื่อก่อนนี่ต้องสามสิบเซน
ถูกต้องถูก
อืม
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นผมบอกแล้วแล้วไฟนะฮะ
ต้อง
lighting
อืม
ซ่อนทุกอย่างไม่มีเลยเห็นไหมครับ
ฮะ ฮะฮะฮะ
อืม
และให้ความรู้สึกที่ดีมากครับ
ฮะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรายังมี VTR อีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่งเป็น VTR ในช่วงของ Visit นะครับ Visit คราวนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ VTR at G Restaurant and Bar นะฮะที่ Galleria สิบสุขุมวิทอีกเช่นเดียวกันแหละครับนะฮะไม่ให้เสียเวลาเลยไปชมกันเลยครับ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการบ้านแสนรัก ชมวิทยาช่วงวิสิตมาแล้วนะฮะที่ at G Restaurant and Bar นะฮะที่ Galleria เอ่อสิบที่สุขุมวิทนี่เองแหละฮะนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันมีดีไซน์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจ ส่วนว่าจะมีสนใจแล้วก็ทั้งสามนิกอาจารย์สิงห์ชัยแล้วก็อาจารย์ไพศาลเนี่ยคิดยังไงในฐานะมัณฑนากร เดี๋ยวไปฟังกันต่ออาจารย์เชิญเลยฮะ
ดูบรรยากาศออกจะสีโทนมืดๆนิดหนึ่งนะฮะ
ฮะฮะ
อาจจะด้วยสองเหตุผลคือหนึ่งเรื่องของต้องการควบคุมแสงให้เป็นแสงประดิษฐ์นะทั้งวันทั้งคืนเลย
ใช่แล้ว ใช่ใช่
กับอีกอันหนึ่งต้องการให้บรรยากาศมันเนี่ยดูแล้วมันมันแทนค่าโจทย์ของโรงแรมที่ให้มันเป็นเป็น metropolitan อะไรพวกนี้เป็นเรื่องของคนเมืองเป็นเรื่องของเมืองกรุงแสงสี
อืมอืมอืม ครับ
เพราะที่พื้นเนี่ยเขาก็มีการฝัง แอล อี ดี ที่พื้นด้วย
อืม
ที่ผนังก็มีการตกแต่งเป็นรูปตึกเป็นรูปสีต่างๆเอาโทนสีของตึกยามค่ำคืนเป็น
ครับ
night life ทั้งหมดเนี่ยเอามาใช้งานทั้งหมดเลยก็อาจจะต้องการคงตัวนี้ไว้ทั้งกลางวันและกลางคืน
อืม ใช่แล้ว อืม
นะเพื่อให้ได้บรรยากาศอย่างนี้ก็ได้
อืมอืม
เลยโทนอาจจะออกมาดำๆนิดนึงแต่ว่าก็มีข้อดีที่มันทำให้ง่ายในการที่จะซ่อนกลบเกลื่อนดีไซน์หรือว่าทำให้ budget มันถูกลงมาได้
อืม
อย่างเช่นที่เพดานเนี่ยถ้าเราทำเปลือยฝ้าแล้วก็ทาสีดำทั้งหมดให้มันกลืนกันไปเนี่ยมันก็ไม่เห็นอะไร
ครับ
หรืองานเฟอร์นิเจอร์บางอย่างถ้าเราไม่เป็นเน้นมันขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถทำให้มันเรียบๆเกลี้ยงๆเพราะมันก็จะเป็นสีดำอยู่แล้วมันก็จะประหยัดงบประมาณลงไปกับข้อดีอีกอันหนึ่งคือเมื่อทุกอย่างมันดำหมดแล้วเนี่ยการให้แสงไปเข้มที่ตรงใดตรงหนึ่งเนี่ยจะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยมันลอยชัดขึ้นมา
อืม
เน้นเป็นจุดๆขึ้นมาได้ เราต้องการจะเน้นสิ่งนี้
อืม
เน้นสิ่งนี้
<clears throat>
เน้นเรื่องราวเหล่านี้มันก็จะชัดขึ้นมาอย่างอย่างโดดเด่นเลย
ฮะ
นะฮะเหมือนกับหลักการของ intensity พวกนั้นนะสีสว่างในความมืดครับ
อาใช่ๆๆๆใช่อาจารย์ศรีชัยฮะอาจารย์เห็นว่าไง
ครับ อาจารย์ตั้งหัวข้อไว้ Modern Living Society ใช่ไหมครับ
Living Modern Society
ดู Living ผมว่าอันนี้ชัดเจนที่สุดนะครับอาจารย์
ครับ
แล้วก็เข้าไปในนี้แล้วมัน
ฮะ
alert ตลอดนะครับ
ๆอืม
แต่ที่อยากให้ท่านผู้ชมดูอันหนึ่งก็คือว่าถึงแม้มันจะเป็นเปิดที่โล่ง
ครับ
นะครับ แต่ผมคิดว่ามันมีความเป็นส่วนตัว
อืม
สำหรับคนที่นั่งนะครับอย่างที่อาจารย์พูดถึงเรื่อง
ใช่แล้วใช่แล้ว
lighting
ฮะ
เห็นไหมครับไอการที่มันมี screen tone พวก background เป็นสีดำหมด
ๆครับ
แม้แต่ฝ้าอันนี้เอา
อืม
ครับ
ไปใช้ได้นะครับ บ้าน
อะฮะ
บางครั้งเนี่ยไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จว่าฝ้าจะต้องเป็นขาวทานะครับ
ครับ
เราสามารถประหยัดได้เห็นไหมครับว่าพอทาสีดำปุ๊บมันหายไปเลย
ๆอา ฮะใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโทนสีดำที่ใช้กับ interior เนี่ยนะครับมันทำให้อย่างที่อาจารย์บอกมันกลบเกลื่อนนั้นประเด็นที่หนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วแสงที่ lighting ที่โฟกัสบางส่วนก็คือสิ่งที่มันจำเป็น บนโต๊ะ
อืม ครับ
และเราก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นคนอื่นได้ชัดเจน
อืม
อาใช่ๆใช่ๆๆ
เพราะมันลายตาไปหมดเพราะว่าจริงๆบรรยากาศอย่างนี้ทำยังไงเป็นสาธารณะแต่ยังคงเป็นความส่วนตัว
อืม อา
อ่าซึ่งอันนี้น่าสนใจ
อืม
ใช่
มากนะครับซึ่ง
อ่า
ๆอะฮะ
ซึ่งอันนี้ผมว่ามันไม่ใช่คิดมั่วๆนะอาจารย์
อืมอืม
ไอ้อย่างนี้นะครับฮะ
ฮะมันเป็นแบบ individual public
ใช่ใช่ครับ
ส่วนตัวด้วยแล้วก็
อืม
ใช่ฮะ
<clears throat> เปิดโล่งสาธารณะด้วย
ทั้งๆที่ space มันก็คือเป็นเป็นเป็นอย่างที่อาจารย์ว่าแต่ด้วยธีมสี
ใช่ๆๆอืม
ด้วย lighting
ใช่
ด้วยสร้างจุดเด่นที่รายละเอียดเห็นไหมครับ
อืม
กลายเป็นว่าเฮ้ยมันได้ concept ตรงนั้นจริงๆ
อาใช่
ด้วยงานดีไซน์อาจารย์
ใช่ใช่
ครับ
อืม
ครับเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้าเราจะไปพบกับช่วงของคลินิกบ้านแสนรักกับการตอบคำถามทุกคำถามนะตามหมายเลขที่ด้านด้านล่างนี้แหละฮะคุณผู้ชมโทรมาเข้ามาได้เลยนะครับโทรมาตั้งแต่ต้นรายการก็ได้เลยครับทุกคำถามมีคำตอบจากรายการบ้านแสนรักของเราแล้วเราไม่เคยทอดทิ้งต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ให้เกียรติกับรายการบ้านแสนรักนะครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งแล้วไปพบกับช่วงคลินิกบ้านแสนรักครับ
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ส ง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักในช่วงของคลินิกบ้านแสนรักนะครับ เอ่อต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมมีคำถามมีข้อสงสัยเรื่องการตกแต่งก่อสร้างซุดร้าวรั่วซึม นะฮะโทรศัพท์เข้ามานะฮะทุกคำถามมีคำตอบจากรายการบ้านแสนรักของเราแล้วก็ ถ่ายรูป ส่งมาด้วยก็ยิ่งดีนะครับนะฮะเดี๋ยวไม่ให้เสียเวลาผมขอเข้าไปที่คำถามคำคำคำถามเลยนะครับคำถามแรกนั้นมาจากคุณต๊อปนะฮะจากคุณต๊อปจากกรุงเทพนี่เองแล้วถามมาว่าอยากทราบว่าจะมีวิธีไหนช่วยลดเสียงรบรบกวนจากภายนอกเช่นเสียงรบกวนจากถนนและจะมีวัสดุประเภทไหนที่สามารถลดเสียงในตัวบ้านได้บ้างอาจารย์ไพศาลฮะ
มันมีสองเคสที่สำคัญที่เป็นเป็นตัวตั้งอยู่ก็คือเรื่องของที่ดอนเมืองสมัยก่อนโรงแรมอมรี
ครับ ฮะ ฮะ อืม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 
นะโรงแรมที่ แอร์พอร์ตโฮเทลเนี่ยเขาจะต้องใช้กระจกสองชั้นซึ่งตรงกลางเป็นสุญญากาศ
ที่แอร์พอร์ต อืม ใช่
นะอันนี้สำหรับหน้าต่างต้องใส่ทั้งหมดเลย
ต้องใส่ฮะ
การที่สองเมื่อตอนสร้างสุวรรณภูมิใหม่ๆเนี่ยบ้านพื้นที่โดยรอบเนี่ยเขาไปแก้ไขหน้าต่างอย่างนี้ให้หมดเลย
ฮะ อ๋อ
ใส่กระจกแบบประเภทนี้แล้วก็ตั้งงบให้ตัวนี้จะกันเสียงได้ระดับหนึ่ง
ฮะ อืม อืม
นะกรองไปได้กว่าครึ่ง
ครับ
กับอีกอันหนึ่งการสร้างกำแพงเนี่ยซึ่งมีฉนวนโฟมอยู่ข้างใน
ครับ
หรือใช้ วัสดุบางประเภทของทาง เอส ซี จี เขาก็จะมีขายพวกนี้อยู่
ครับ อ๋อ
เป็นฉนวนกันความร้อนเราอาจจะก่อผนังสองอันแล้วใส่ฉนวนเนี่ยไว้เป็นไส้ตรงกลาง
อ๋อ
มันก็จะช่วยกันทั้งความร้อนและกันเสียงไปในตัวด้วย
อืมอืม
จะบล็อกเสียงได้ได้กว่าครึ่งเลยฮะ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อฮะฮะ
แล้วไม่แพง
อืมอืม
ครับ
คุณต๊อบคงได้คำถามอ่าคำตอบแล้วนะครับต่อไปคำถามจากคุณธงชัยนะครับ คุณธงชัยจากปทุมธานีนี่เองแหละครับ <coughs> ถามมาว่าอยากทราบว่าจะตกแต่งสวนบนตึกสูงอย่างไร จึงจะเหมาะสมดูสบายตาและดูแลรักษาง่าย นะฮะ อันนี้อาจารย์สิงห์ชัยฮะช่วยหน่อย
ครับ อันดับแรกเลยคือเหมาะสมดูสบายตา
ครับ
ดูแลรักษาง่าย
ฮะ
ผมยังคิดว่าอันนี้คือหัวใจของงานจัดสวนนะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นดีไซเนอร์สมัยเก่าเนี่ยพอจัดสวนเนี่ยเราจะเทคอนกรีตกันน้ำกันนะครับแล้วก็เอาดินลง
ครับ ครับ อ่าใช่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 
นี่คือคิดแบบเก่าๆเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับสิ่งสำคัญอย่างที่บอกว่าดูแลรักษาง่ายพยายามต้นไม้ทุกชนิดเนี่ยนะครับ
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
ถ้าต้นไม้ที่มันมีรากเนี่ย อันนี้สำคัญมาก
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าคุณมีดินให้มันมากมันจะโตเร็ว
ครับ
สังเกตไหมครับต้นไม้สูงเนี่ยถ้าอาจจะมีต้นไม้ให้เป็นพุ่มหน่อยเนี่ยเขาจะใช้กระถางใหญ่หน่อย
อา ฮะ ฮะๆอืมใช่
เป็นการควบคุมการโตมัน ซึ่งเหมาะสมแล้วถ้าเกิดว่ามันเสียหายหรืออะไรก็สามารถยกย้ายได้
ๆยกได้ครับ
พยายามให้ต้นไม้ที่อยู่อยู่ในภาชนะ
อืม
นะครับอย่าไปปลูกเอาดินไปลงแล้วไปปลูก
อา
เพราะอันนั้นไหนจะปัญหาเรื่องน้ำเกิดรั่วซึม
ครับๆ ใช่ๆๆอืม
การให้ปุ๋ยต้นไม้เกิดตายขึ้นมาทำไงนั้นดีที่สุดนะครับให้อยู่ในกระถางแต่กระถางเนี่ยมันสูง
ใช่ๆ ครับ ครับ
เราอาจจะยกพื้น
ครับ
นะครับยกพื้นขึ้นมาเพื่อให้มันมีสเปซแล้วมันที่มันก็น้ำหนักไม่มากด้วย
ใช่ๆ
เพราะนั้นแต่ถึงแม้จะบอกว่าจัดสวนที่หลังแต่ถ้าหากดีที่สุดเนี่ยต้องบอกวิศวกร
ๆ ๆ ครับ ครับ
คำนวณเผื่อไว้ถึงแม้ว่า
อืม
เราจะไม่เอาดินลงนะครับแต่การเพิ่มน้ำหนักกระถางทางเดินต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับๆๆใช่ๆอืม
มันก็มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาและสำคัญที่สุดป้องกันเรื่องน้ำไว้
ๆ ครับๆใช่ๆๆ
นะครับเรื่องเมมเบรนพวกนี้นะครับซึ่งสำคัญมากซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยภาชนะในการจัดสวนเนี่ย
ครับ
เยอะครับเดี๋ยวนี้ผมเห็นแล้วก็หลากหลายแม้แต่
อืม
wall garden สมัยก่อนเราต้องไปเอาไอ้ดินเผามาปลูกเดี๋ยวตะไคร่น้ำหยดเดี๋ยวนี้เป็นไฟเบอร์เลย
อืม ครับๆอา ใช่ๆๆ อาๆ
วางปลูกต้นไม้เรียบร้อย
ใช่ๆ
นั้นและอีกประเด็นหนึ่งคือว่าเลือกต้นไม้ให้เหมาะสม
ครับ
กับบริเวณที่เราจะปลูก
อา ใช่ ใช่แล้ว ใช่แล้ว แหม อันนี้คุณธงชัยคงได้คำตอบแล้วนะครับ จากอาจารย์ศรีชัยนะครับ ครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เวลาของเรามาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วครับ เอ่อ ก็รายการบ้านแสนรักคงจะต้องขอขอบพระคุณทั้งอาจารย์สิงห์ชัยทุ่งทองและอาจารย์ไพศาลตั้งเฮานิตแล้วครับ ขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ แล้วก็แน่นอนครับ ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ครับคุณผู้ชมครับ ก่อนจากวันนี้คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับ เรามีภาระร่วมกันสร้างสังคมแสนรักเพื่อบ้านแสนรักของเราสำหรับวันนี้รายการบ้านแสนรักผมพร้อมอาจารย์สิงห์ชัยทุ่งทองอาจารย์ไพศาลทั้งวนิชคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครับ สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ